ครับพบกับตาภูพาลุย เรามาดูขนุนพันนี้ครับผมเนี่ย ดูครับขนาด ใครเห็นแล้วก็บอกโอ้โหนี่มันขนุนเหรอ มันเน่าไหมมันเสียไหม มันไม่น่ากินเลยดูดูสีสันครับผม ใครเห็นสีสันแล้วจะถ้าเกิดมองภาษากับรูปเสียงกลิ่นรสข้างนอกนี่ไม่ผ่านเลยครับวันนี้เราจะมารีวิวให้ดูครับผม อ่าครับผม อ่า เดี๋ยวจะเฉลยตอนจบนะครับว่าใครดูจบผมจะบอกว่าพันธุ์อะไร แล้วจะบอกว่าโอ้ ค่อยแวะ ไอ้ ไอ้ โอ้ ใครเห็นใครเห็นเปลือกก็จะบอกว่าขนุนลูกนี้เน่าแล้วแน่นอนนะครับ ดูครับพี่น้องดูครับผมอ่า ดูยวง นี่ครับเป็นไง นี่ครับนี่คนผ่าไม่มืออาชีพนะครับคนถ่ายมืออาชีพ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ เปลือกดำปีเลยครับผมนี่ฮะฮะนี่นะครับ เปลือกดำปีเลยครับผม แต่ภายในครับผมโอ้โหสุดยอดแล้วดูยวงครับดูยวง หวานกรอบครับหวานกรอบ อ่าดูยวงครับดูยวง ขอดูยวงครับดูนี่ครับ อ่า นี่ครับเป็นไงครับ รูปลักษณ์ภายนอก ไม่ใช่ว่าเราจะดูถูก ใครเห็นว่าโอ้ยลูกหนุนเสียครับดูดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อนานนะครับผม แต่ตา นี่ครับ ดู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 นี่ครับ เป็นไงครับดูจะให้ดูนะครับว่าทั้งหนาทั้งใหญ่ทั้งหวานทั้งกรอบนะครับผม แล้วก็มีรสชาติที่เขามีเอกลักษณ์ของเขาเขาจะอมเปรี้ยวอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ จะติดเปรี้ยวนิดๆแต่มันจะอร่อยมากนะครับเป็นขนุนที่ อยากรู้ไหมครับอยากรู้ไหมพันธุ์อะไรนี่นะครับ เป็นพันธุ์ที่ มันจะมันแล้วแต่ฤดูของมันนะบางทีฤดูของมัน พอหน้าหนาวเนี่ยมันจะสร้างภูมิคุ้มกันกันไม่ให้ลูกแตกมันจะทำสีของมันเป็นดำๆเลยนะ พอหน้าฝนมันก็จะอีกสีนึงสีเขียว นี่นะครับ แต่นี่เป็นขนุนประมาณแบบดำเนินนะ สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับ แต่ดูว่าดูภายนอกนะ เห็นไหม ภายนอกใครๆก็มองว่ามันต้องเน่าแล้วแน่นอนนะครับ นี่ฮะ นี่นะฮะ สุดท้ายมันไม่เน่าแล้วเนื้อมันใหญ่มากนะครับ แม่แม่คุณลองแกะผมดูหน่อยครับ เอาโยมนี้ครับ ความหนานี่วัดเป็นมิลได้เลยนะครับ ดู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 ครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่นี่ซังมันนะครับซังมันนะ อ่าโอ้โห แปดสิบนะ ดูนะครับ นี่ครับ ดูผ่าดูเนื้อผ่าดูเนื้อผ่าดูเนื้อครับผม โอ้โหนี่ครับเป็นไงครับโอ้โหเม็ดเล็กครับผม เป็นไงครับ แล้วกรอบหวานครับนี่ครับ ทึ่งอย่าดูที่ภายนอกนะครับขนุนพันธุ์นี้ เป็นพันธุ์ศรีบันจงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม